สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลาง เข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 4 ล้อกลางยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU20 ครับ รหัสคัสซี BU20 รหัสเครื่องยนต์ BU 85 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับจดทะเบียนปี 2536 ครับ รถสีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับกระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร มีคอกสูงเสริมข้างครับ ช่วงล่างใหญ่ครับช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ รุ่นนี้เกียร์กระปุกแล้วครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้น รถขับใช้งานปกติครับช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ คันนี้ขายในราคา 98,000 บาท 98,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ และทางเพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองทุกชนิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ